สวัสดีครับผม สังคมยอดนิยมร๊อคเอ๊าะเย๊าะครับ มื้อนี้ยามเช้าๆ สิออกกำลังกายเล่นๆครับ <laughs> ยามเช้าๆยามเช้าๆ นี่ครับบรรยากาศดีแถวข้างหัวข้าง สวนยางข้าง ไอ้ ต้นบักนัดแน่ข้างโน่น ไปทั้งคนก็ ยูคาลิปตัส <laughs> ออกกำลังกายเลยๆครับสังคมยอดนิยม ยามเช้าๆพี่น้องมีเสียงนกเสียงกาฮ้อง บรรยากาศอีหลีดีอีหลีพี่น้อง แนมเห็นบ่นี่ กล้องมาอยู่ไกลแท้ ท้องฟ้ายังครึ้มมันมีแต่หมอกครับยามเช้าๆ หมอก เฮ้ย <coughs> เสียงกาฮ้อง <laughs> สกงาใหม่กิ่งใหม่ไม่ได้ <laughs> สกล่มสกแรงไปปัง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  ออกกำลังกายเล่นๆ ปึ๊บ เนี่ย สก ใบใหม่มันจะหูเรื่องว่าเนี่ยงาใหม่เนี่ย <laughs> หัวคนต่อยมันบ่เนี่ยปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> เฮ้ย ตำนี่ก็สิเศร้าห่อห่อเฮ้ย บ่คือแต่ก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตำนี่มันก็ เมื่อยเติบอยู่เด้นี่ยกยกแยกแยก ขนาดมวยต่อยก็ยังเคย ยกหนึ่งใส่เวลาแค่สามนาทีก็ยังว่า <laughs> ว่าอยากลงหมดแล้วแต่มันเมื่อยไหลว่าอยากลง ข้าไปที่หมดแล้ว <laughs> แค่แค่สามนาที <laughs> ยกยกแยกแยก บรรยากาศยามเช้าๆเสียงกาฮ้องกากากา มันสิมาหากินไก่หน่อยได้นี่ <laughs> กาซุ่มนี่ ฮ้องกากาอยู่ ฮ่า อากาศยามเช้าๆอยู่พิษอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเพิ่นว่ารอกอเนาะ ไปใส่มาใส่ก็บ่เคยมีหมู่มีพวกนะเขา <laughs> ไปอยู่ผู้เดียวก็รอก็รอก็รอ เขาเลยเอิ่นฉายาว่ารอกอเนาะ เว้ย เสียงกาแสดงว่ามายืน <coughs> โทษหลายๆครับอาแฮม <laughs> แสดงว่ามาอยู่ในห้างกาแต่ว่าเนี่ยมันห่วงลูกมันนี่ยังไง บินแซวไปแซวมา <laughs> มีต้นไม้สูงๆอยู่นี่อยู่ครับ ต้นหยังนี่ต้นน่าจะเป็น ต้นโยง สูงสูง กามาจับมาห้อง เฮ้ย บรรยากาศบ้านเฮายามเช้าพี่น้อง สังคมยอดนิยมร็อกเอ๊าะเยาะ มันคือเก่าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่ใครมีงานมีการปานใด เฮ้ย เทื่อใดอารมณ์ ยอกยอกยักแยกเล่นย่างไปย่างมา คืออยากร้องเพลงก็ร้องไว้เด้ เทื่อก็หาแต่งเพลงเขียนทิมไว้ แต่ว่าบ่มีโอกาส ไปอัดใหม่จักเทื่อ เพลงก็ได้ ช่วงนี้มัน ลำบากลำบากไปใส่มาใส่ก็ยากพี่น้องเงินทองก็น้อยลอยล้อ อิหยังก็บ่ค่อยดี เฮ็ดหยังนิดๆหน่อยๆก็ ลำบากกัน สมัยก่อนเฮ็ดเทปเอ่อเฮ็ดเพลงเฮ็ด เป็นม้วนเทปคัสเซ็ตเป็นไอ้ แผ่นซีดีเป็นหยังก็ยังเฮ็ดออกมาก็ยังได้ขาย ซุมื้อนี้ YouTube อย่างเดียวครับเฮ็ดออกมาก็ เอามาเปิด YouTube พี่น้องบ่เบิ่งก็คือ คือคือบ่ บ่เห็นว่าเนาะบ่บ่ฮู้เรื่องเลยว่าเนาะสมัยก่อนยังเปิด ในรถในเรือเปิดเป็นคัสเซ็ตเปิดเอ่อเป็น แผ่นซีดี เปิดตามงานตามการต่างๆ เปิดในวัดในว่ายามมีการมีงานเปิดใน สถานีวิทยุพุ่นแล้ว เอ เอ็ม ก่อนสิมา เอฟ เอ็ม เปิดจนดังวอนวอนพุ่นแล้ว เพลงใดดังก็เปิดอยู่สมันล่ะ บางเทื่อก็แฟนเพลงก็อยากเห็นหน้าเด้อนักร้องสมัยก่อน ซุมื้อนี่โอ้ยเขาบ่เบิ่งแล้วมันเฒ่า <laughs> <coughs> I love you อย่างมัน สมัยเขาบ่เบิ่งพี่น้องมันเฒ่าก็เบิ่งแต่เด็กน้อย เด็กน้อยอ้อๆไปเนี่ยร้องเพลง เข้าป่าเข้าดงเขาก็เบิ่งเสมอครับ ผู้เฒ่าสมัยก่อนโอ้ยร้องเพลงดีๆไว้เป็น แต่ว่าเป็นอมตะอยู่เพลงสมัยก่อนน่ะ สี่สิบห้าสิบปีก็ยังฟังกันอยู่แต่เพลงเด็กน้อยเสมอนี่ ดังบ่เกินสี่ห้าเดือนก็หาย <laughs> ก็ว่าไปเรื่อยๆแต่มันก็บ่คือเพลงในยุคเก่าดอกหรอกวะ แต่ว่าคันเอาหน้ามาโชว์ให้แฟนเพลงเบิ่งหลายก็ เด็กน้อยรับบ่ได้แน่ว่าผู้เฒ่าร้องเพลง <laughs> ผู้เฒ่าร้องเพลง ผู้ใดสิอยากเบิ่งแล้วทาง YouTube ก็ได้ ลางเทื่อก็เบิ่งแต่ภาพ ภาพนิ่งๆอะนะ บ่ต้องมีภาพเจ้าของออกมาวักวักแวกแวกเป็นภาพนิ่งๆภาพเก่าๆอ่า เฮ็ดเอาไว้แล้วก็เอาเพลงเจ้าของลงไปนะเออเขาเบิ่งอยู่ วิวเป็นแสนเป็นล้านเขาก็เบิ่ง <laughs> แทบทุกคนหรอกนักร้องก็ได้รุ่นเก่าๆแต่เอาหน้าเจ้าของออกไปโชว์แน่มัน เฮ็ดยอกยอกแยกแยกเอ้ยมันเปิดนี้ไปเบิ่งเด็กน้อยซ้ำไปเปิดเปิดเบิ่งผลแล้ว หุ่นงามๆขาขาวๆหุ่นดีๆพุ่นละเด็กน้อยเนาะ ผู้เฒ่าก็เลยบ่อยากเบิ่ง เบิ่งไว้แน่พี่น้องนี่นักร้องรุ่นเก่าๆล็อกอเนาะเนี่ยสังคมยอดนิยม เนี่ย ขอบคุณหลายๆเห็นบ่นี่สวัสดีอีกเทื่อ <laughs> เบิ่งกันแน่เบิ่งกันแน่ นะอยู่ข้างหัวข้าง ให้มันให้สับปะรด ให้ยางให้ต้นยูคาลิปตัส เบิ่งแน่พี่น้อง ถ่ายมาจน บ่ได้ตัดต่อจักเทื่อถ่ายแต่รูปเจ้าของ เอ้ย เอาให้จบเพลงซะบ่อยากเพลงกันนะ เพลงอิหยังมีแต่โอ้ยร้องซุมื้อมันเทื่อก็ คือเบื่อคือกันนะร้องซุมื้อหลายก็เพลงร้องเล่นร้องหยังก็ได้ลางเทื่อเพิ่นอยากฟังมันก็บ่เบื่อคือว่าล่ะ สมัยก่อนโอ้ยเฮ็ดอิหยังก็คืองอแงอยู่ผู้เดียว ร้องเพลงอยู่ผู้เดียวทั้ง หมดแล้วอยู่ตรงไร่ตรงนา ขึ้นต้นไม้พุ่นสูงๆขึ้นร้องเพลง <laughs> มันสูงตัวไหนก็ยังบ่พอขึ้นไปยอดมันพุ่นร้องตะโกนออกไป อย่างเขาบ่ได้ยิน สมัยก่อนเป็นเล็กน้อยเนาะ ถ้าขึ้นต้นไม้มันต้องขึ้นต้นสูงๆขึ้นไปปลายมัน ร้องวอนวอนวอนหมดแล้วร้องตะโกนดังๆไงอยู่ทงไร่ทงนาเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อยากให้เขาได้ยิน สมัยก่อนโอ้ยร้อง คักอยู่เด้ <laughs> นึกฮอด อดีตย่ำเก่าๆเป็นเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตนักร้อง เพื่อสิโด่งสิดังต่อสู้มัน มาอยู่ในวงนั้นวงนี้ก็เขาบ่ให้อัดเลยได้ต้อง เป็นคอนวอยต้องหาแบกกอง <laughs> หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จนว่าพุ่นแล้วเขาก็เบิ่งไปจนว่ามันเขาสิอัดให้ง่ายๆบางคนอยู่เป็น เกือบพอยี่สิบปียังบ่ได้อัดอยู่ <coughs> เว้าไปเว้ามา I love you ตลอด ถ่ายไปเรื่อยครับพี่น้องถ่ายคลิปยาวถ่ายเว้าเล่นเว้าหัวเว้าม่วนเว้าเรื่องอดีตเจ้าของไปนำแหน่ ผู้ใดเพิ่นอยากฟังอยากเบิ่งเพิ่นติดตามเพิ่น มักในแนวทางนี้เพิ่นก็สิเบิ่งไปจังน่ะ ก็คือฮอดอดีตความเก่าความหลังเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ติดตามเพิ่นบ่ใครฮู้จักเพิ่นก็เปิดแว็บเดียวเพิ่นก็เปิดเฮียเนาะ <laughs> สิเบิ่งผู้เดียวเว้าอยู่ใน <laughs> ตรงไร่ตรงนาตรงสวน เว้าอยู่ในป่าในดงอยู่ผู้เดียวมันจิเขาก็สิว่าพี่บ้าเนาะ มายืนเว้าอยู่ผู้เดียว นี่แหละเจ้าของเพลง ร๊อคอ๊อเยาะมันว่าสังคมยอดนิยมเห็นแล้วอยากกอดเห็นแล้วอยากกอดเนียงโมปีนาเพิ่นน่ะสมัยก่อนเนาะ เนียงเอ๋ยเนียงโมปีนาถามว่าน้องมาจากไหน โกนได้โกนผู้ใดกระหม่อมบ้านได้ใช่ไหลจริงว่าเบิ่งตาก็โตก็โต โอ้โหผู้ใดแต่งมาเนียงเอ๋ยเนียงโมปีนาบังคออาสาไปส่งได้บ่แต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 ่ แต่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  กะมุมกะมุมผู้ใด ยิ้มควงจากมือได้บ่ เนียงไอ้เนียงละออบอกได้บ่มีแฟนหรือยัง หากยังบ่มีคู่ครองขอจองได้บ่นอนางมองขอยังเคียงข้างแม่เอวบางจากคนได้บ่แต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 ่ เนียงเอ๋ยเนียงอยู่บ้านใด มางามบาดใจแท้นอ โมปีนาละออไปนำได้บ่นอนางคนดี เห็นเดินมาเพียงคนเดียวเหลียวเบิ่งแฟนคงบ่มีหล่อทนอคนดีก็เลาะคนนี้เป็นแฟนได้บ่ เชอลูกสาวผู้ใดน้อ สั่งผู้งามอุบาทอุบายแท้ ให้อายเมื่อนำได้บ่ พูดแล้วสมัยก่อนลองไปนำก็อ่อนไปนำสิติ <laughs> ได้เวลามันม่วนก็เชิดเชิดเชิด <laughs> สมัยก่อนครับร้องเพลงอยู่ห้องอัด อ่องร้องแต่ละชุดเนี่ยยังต่ำก็ต่ำสุดก็คือ สิบสองเพลงครับสมัยนั้นแล้วก็ยังมา หลายที่สุดก็สิบหกเพลงสิบแปด สิบสี่ก็มี ล่าล่าหลังมาก็แปดไอ้ สิบเอ็ดเพลงก็มีบางคนเฮ็ดบางคนก็สิบบางบางเทื่อก็มาเก้าทีนี้ ก็มาน้อยลงมาเรื่อยๆซุมื้อนี้เฮ็ดอัลบั้มนี่คือเพลงเดียวครับคอรอ ถ้าดังก็ดัง สมัยก่อนนี่ดังทั้งแผ่นดังทั้งม้วนครับดังอีหลีครับเพลงสมัยก่อน บ่ว่าสิผู้ใดเฮ็ดออกมาก็แล้วแต่ ในสมัยนั้นดังครับ แฟนเพลงเขาสิเปิดเบิ่ง มีสิบสองเพลงสมมุติว่าในม้วนเทปหรือว่าคาสเซ็ตหรือว่าซีดีเขาเนี่ย มันก็สิเปิดไปเรื่อยๆเปิดหมุนไปหมุนมา ตัวอย่างก็คือสมัยนั้นร๊อคอ๊าะเยาะชุดเจ็ดเอ๋ยเจ็ดเจ็ดทรมานเนาะ หรือว่าเห็นแล้วอยากกอดนั่นน่ะโอ้ยพ่อแม่ไอ้น้องเขาซื้อไปเต็ม ใส่คันรถไว้เปิดในบุญในงานในวัดในว่า ในรถในเรือมองไหนไปก็ได้ยินได้เพลงสังคมยอดนิยมเบิ่งเบิ่งไปนะโอ้ยคักเอิงเอิงเอ้ยโอ้ เจ็ดเอ้ยเจ็ด หมดน่ะสมัยก่อนเนาะ แฟนเพลงก็ติดตามเบิ่งกัน ในชุดน่ะดังครับดังหมดทุกเพลงเพิ่นมักกันเพิ่นสิตอนนั้นคือสมัยเก่าเนาะ เพิ่นสิบ่ใครเบิ่งหน้านักร้องปานใดนะครับบ่ใครเบิ่งหน้านักร้อง ครับ ฟังแต่เสียงเอา ครับ ฟังแต่เสียงม่วนไปเล่นคอนเสิร์ตหม้องใดก็ให้การต้อนรับคนเบิ่งโอ้ บ่คือซุมื้อดอกครับ เป็นหมื่นเป็นแสนครับ ไป หน้าศาลากลางในจังหวัด นั่นล่ะวิกแตกครับจนล้นจนหาหม้องย่างบ่มีสมัยก่อน แต่ว่าสมัยนี้บ่คือเก่าแล้วครับบ่คือเก่า ครับฝากไว้นำแน่สังคมยอดนิยมตัวจริงเสียงจริงเด้อพี่น้อง เอ๊ะซองเมืองหน้าใกล้ๆอีกจังหน่อยกัน <laughs> นี่ล่ะพูดจังซี่ละ ขอบคุณหลายๆครับที่แฟนเพลงบ่ถิ่มบ่ปากันยังให้กำลังใจ ร๊อคอ๊าะเยาะสังคมยอดนิยมมาตลอดมื้อนี้บ่มีหยังครับ คุยเล่นๆถ่ายคลิปเจ้าของเล่นๆออกกำลังกายร้องเพลงเล่นๆเบิ่งหัวเบิ่งสวน ยามเช้าๆ ครับมีหยังก็เว้าสู่กันฟังไปเรื่องเล่านิดๆหน่อยๆอ่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับอันใดบ่ เข้าหูเข้าตากรรมการอันใดบ่ดีบ่งามอันใดที่ว่ามัน อ่าบ่เห็นดีเห็นงามหรือว่ามัน <laughs> บ่มัก ก็อย่าว่ากันครับสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆสำหรับแฟนเพลงที่บ่ถิ่มบ่ปาที่ยังมาติดตามครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ